อ่ะวันนี้มาอัปเดตราคายันม่า วาย เอ็ม นะตระกูล วาย เอ็ม นะครับ ก็จะมี วาย เอ็ม ห้าสิบเอ็ด แล้วก็ ห้าสิบเจ็ด นะครับ ขนาด ห้าสิบเอ็ด แรง แล้วก็ ห้าสิบเจ็ด แรงม้านะครับอ่ะอัปเดตให้ เอฟ ซี ได้ดูกันนะครับว่าอ่ะเรามีตัวไหนมั่งราคาประมาณไหนมั่งอ่ะสำหรับ วาย เอ็ม สามห้าเจ็ด เอ นะครับ เรามีราคาเริ่มต้นที่ สี่แสนสามหมื่น บาทนะอ่ะแพงสุดๆก็อยู่ประมาณ สี่แสน กลางๆ สี่แสน ปลายๆนะครับอ่าจริงๆแล้วเรามีส่วนลดให้ทุกคันเลยนะครับอ่ะสมมุติว่า วาย เอ็ม สามห้าเจ็ด คันนี้นะครับ สภาพกลางๆนะครับ ราคาคันนี้อยู่ที่ สี่แสนสามหมื่น บาทนะครับ ส่งไม่ไกลมากมีส่วนลดให้อีก สองหมื่น ก็จะเหลืออยู่ที่ สี่แสนหนึ่งหมื่น บาทนะ ผ่อนได้ถึง เจ็ด ปีเลยนะครับ ลูกค้าดาวสักอ่าเท่าไหร่ดีสัก ห้าหมื่น โอ้ ผ่อนเบามากเลยครับ สี่หมื่น กว่าบาท แต่ถ้าลูกค้าดาวน้อยๆ ดาวสักหมื่นสองหมื่น ก็ยังผ่อนไม่แพงนะ ลูกค้าอ่าก็อัปเดตให้ดูกันนะครับอ่าราคาก็คละคละกันนะครับ อันนี้เป็นคันที่อ่าราคาถือว่าเบาบางนะครับ ส่วนคันอื่นนะครับอ่าอย่าง ห้าเจ็ด ล้อโต ห้าเจ็ด ล้อโตก็ ห้าแสน กว่าบาท ห้าแสนเจ็ดหมื่น มีส่วนลดให้อ่า สองหมื่น บาทเหลือ ห้าแสนห้าหมื่น นะครับอ่าแล้วก็ ห้าเจ็ด ที่อ่าสภาพค่อนข้างสวยขึ้น ยางดอกลึกๆอย่างนี้ สภาพสวยๆนะครับอ่าเกรด เอ เอ นะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ สี่แสนเก้าหมื่น บาทนะครับ คันนี้ สี่แสนเก้าหมื่น อ่ะส่วนลดมีให้นะครับอ่าคันนี้ก็อยู่ที่ระยะทางการส่งลูกค้าด้วยนะครับอ่าถ้าสมมติว่าส่งไม่ไกลมากก็ลดได้สูงสุดอ่าถึง สองหมื่น บาทนะครับ แต่ถ้าส่งไกลมากๆก็ส่วนลดอาจจะเหลือ หนึ่งหมื่น นะครับสำหรับคันนี้ แล้วก็คันถัดมาอย่างเงี้ย ห้าสิบเจ็ด แรงอ่าคันนี้ก็โอ้โหส่วนลดถึง ห้าหมื่น บาทเลยนะครับอ่าคละกันนะไม่ได้เหมือนกันนะครับอ่าบางคันก็ลด ห้าหมื่น อ่าเวลาลด ห้าหมื่น นะครับก็ใช้โปรฟรีดาวได้เลยนะครับอ่าส่วนอ่าคันที่ลดน้อยๆนะครับก็ต้องดาว หนึ่งหมื่น สองหมื่น สามหมื่น นะอ่าแล้วก็อ่ะอย่าง ห้าเจ็ด คันนี้นะครับก็อยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่น อย่างเงี้ยครับมีส่วนลดด้วย หนึ่งหมื่น บาทนะครับก็เหลือ สี่แสนสี่หมื่น อย่างเงี้ยครับก็สวยขึ้นสภาพก็คละกันนะครับอ่าใครที่สนใจใครที่อยากได้นะครับอ่าราคาเราอยู่ที่เรทอยู่ประมาณ สี่แสน ต้นๆ ถึง สี่แสน ปลายๆนะครับประมาณสัก สี่แสนหกหมื่น สี่แสนเจ็ดหมื่น นะอ่าเพราะว่าถ้าตั้งราคา สี่แสนเก้าหมื่น ก็มีส่วนลดให้เหมือนเดิมนะครับอ่าใครที่สนใจใครอยากได้นะครับอ่าแล้วก็อาจจะถามไมค์ด้วยใช่ไหม <laughs> อ่าไมค์ของรถที่ร้านจะมาชั่วโมงหลักร้อยถึงหลักพันนะอ่าพันสี่พันห้าหรือหลักร้อยก็แปดเก้าร้อยนะครับอ่าชั่วโมงไม่เยอะนะครับมี วาย เอ็ม สามห้าหนึ่ง วาย เอ็ม สามห้าเจ็ด นะครับราคาอ่าก็เหมือนที่แจ้งเลยนะครับ สี่แสน กลางๆเป็นส่วนใหญ่นะครับอ่าสี่แสนกลางๆเป็นส่วนใหญ่ครับสภาพก็คละกันมีรับประกันมี warranty ให้ทุกคันนะครับมีรับประกันมี warranty ให้ทุกคันดาวเริ่มต้นที่ศูนย์บาทนะครับดาวเริ่มต้นที่ศูนย์บาทนะใครที่อยากรับโปรดาวที่ศูนย์บาทก็เข้ามาเลือกเอานะครับใครที่มีเงินดาว สี่หมื่น ห้าหมื่น แล้วก็ดาว สี่หมื่น ห้าหมื่น เราก็จะได้ผ่อนน้อยลงนะครับ อ่าอันนี้เข้าใจตรงกันนะอ่าเราก็จะได้ผ่อนน้อยลงนะครับ ไม่ใช่เออาจจะฟรีดาวน์ฟรีดาวน์อย่างเดียว เวลาเรารับโปรที่ฟรีดาวน์รับโปรที่ อ่าใช้เงินน้อยที่สุด เราก็ต้องส่งงวดแพงนะครับ บางท่านก็ชอบถามว่าเอาตามโปรเลยตามโปรเลยเวลาเสี่ยอ้วนคำนวณงวดให้ก็มาดาวน์อ่าสี่หมื่นห้าหมื่นอ่าอันนี้ถ้าลูกค้ามีศักยภาพนะ มีศักยภาพดาวสี่หมื่นห้าหมื่นก็ให้แจ้งเสี่ยอ้วนเลยนะครับคำว่าตามโปรนะครับมันไม่ใช่ว่าอ่าเราใช้เงินน้อยที่สุด มันจะใช้น้อยตอนที่เราดาวนะ แต่มันจะใช้มากตอนที่เราส่งงวดนะครับอ่าสรุปแล้วเราถ้าเรามีอ่ากำลังที่จะดาวเท่าไหร่แจ้งเสี่ยอ้วนเลยนะครับอ่าแจ้งเสี่ยอ้วนเลย ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ หก สี่ สี่ สาม ศูนย์ นะครับดีเยี่ยมแทรกเตอร์นะครับอยู่ที่อำเภอนาด้วงจังหวัดเลยนะครับ วาย เอ็ม ดาวเริ่มต้นที่ศูนย์บาทนะครับ อี เอฟ ห้าหนึ่งสี่ นะครับก็มีให้เลือกนะครับอยากได้รุ่นไหนก็โทรมานะครับอยากได้รุ่นไหนก็โทรมานะครับมีคูโบต้ามียันมามีนิฮอลแลนด์มีจันเดียมีทุกรุ่นทุกยี่ห้อให้เลือกนะครับ อ่าอ่าแล้วก็ฝากข่าวประชาสัมพันธ์อีกนิดนึงนะครับ อ่าสำหรับ เอฟ ซี ที่อยากขายรถนะครับไม่ได้ใช้งานอ่าไม่ได้ใช้รถแทรกเตอร์นะครับอยากได้เงินสดไปหมุนในกิจการอ่ะรับซื้อขายรถแทรกเตอร์ทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับใครอยากขายรุ่นไหนยี่ห้อไหนอ่ะซื้อได้ครับซื้อทุกยี่ห้อซื้อทุกสภาพนะครับ อ่าหลักการแค่ซื้อมาแล้วสามารถขายต่อได้นะครับอ่าไม่ตั้งราคาสูงเกินไปให้ร้านค้ามีกำไรนะครับสามารถมาขายต่อได้เราซื้อให้ทุกคันนะครับ อันนี้เข้าใจตรงกันนะ <laughs> ไม่ใช่เก่าๆราคาแพงไม่ต้องมาเสนอขายนะครับซื้อไม่ได้ <laughs> สภาพดีอ่ะราคาสมเหตุสมผลอ่ะสามารถมาขายต่อได้ครับอ่าเรารับซื้อนะครับอ่ะขอบคุณ เอฟ ซี ที่ดูคลิปขอบคุณลูกค้าดูคลิปนะครับอ่ะรวยๆเฮงๆนะครับซื้อรถให้เสี่ยอ้วนคนละคันสองคันนะครับสวัสดีครับ